สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องเอลินอิงฟ้า
ดีค่ะ
ชาแนลนะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะ
ปั๊บตัวกอบกับไดโนเสาร์ค่ะเลยก่อนแรกนะคะเราจะแกะของน้องอิงกันก่อนนะคะ
เราจะเริ่มที่บล็อกตัวต่อใช่ไหมคะ
ต่อเลยใช่ค่ะเดี๋ยวมันต้องแกะข้างล่างตูดออก เดี๋ยว
อันนี้คือได้มาจากที่พี่เอลิน จับฉลากได้ของเพื่อนใช่ไหมคะที่โรงเรียน
เรียน ใช่ค่ะ
โอเค ได้เป็นบล็อกตัวต่อ เราจะสามารถต่อเป็นรูปอะไรกันได้บ้างอะคะ
มาเดี๋ยวพี่ฉีกให้
น้องอิงฟ้าจะต่อเลยเหรอคะ
ต่อแบบ
ต่อเป็นรูปอะไรดี เราจะทำได้ไหมอ่ะ
รูปนี้ค่ะมีให้ต่อ3 รูปนะ
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน
หนูจะตอบเป็นรูปนี้อ่ะ
รูปไดโนเสาร์
พี่จะต่อเป็นรูปนี้
พี่ลินจะต่อเป็นรูปบ้านนะ เดี๋ยวเราก็ต่อประกอบตามตัวอย่างใช่ไหมคะ
มาค่ะเดี๋ยวพี่แกะให้นะ แบบนี้เดี๋ยวพี่หาที่แกะก่อนแกะยังไง โอ้รู้แล้ว
มีแต่อันต่อกับอันไม่ต่อ
น้องอิงฟ้าคิดว่าตัวเองจะต่อได้ไหมคะ
ต่อได้แต่ว่าต่อไม่ได้แหละ
อ้าว ต่อได้แต่ว่าต่อไม่ได้แน่ หมายความว่าไงอะ
จะต่อแบบมั่วตัวไปเลย
โหล ทำไมไม่ต่อให้เป็นดีๆล่ะคะ เป็นรูปเป็นร่าง
<laughs>
เกินความสามารถหนูใช่ไหม เด็ก3ขวบนะ จะต่อ
3 ขวบก็เล่นได้นะคะเล่นได้ถึง10 ขวบเลย
โอ้เล่นได้ไม่จำกัดอายุหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าน้องตัวเล็กๆอ่ะ เล่นต้องมีผู้ปกครองดู เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะหยิบลงคอ
ใช่ค่ะเข้าปาก
ใช่ หยิบเข้าปากแล้วจะติดคอนะ
แล้วก็จะลงจมูกแล้วก็
โอ้ ตัวเลขน้อยมากแต่ตอนหลังโอเทลมาเยอะมาก
แล้วนะ แล้ว
ต่อสิ ต่อโชว์ดิ
ก็จะเอาลง
ไปเดี๋ยวพี่เอาตัวใหญ่ขึ้นมาก่อน
จมูกได้ แล้วก็จะลงเอาจมูกได้
ตัวใหญ่ ตัวเลขเดี๋ยวพี่ฟ้า
เด็กๆห้ามเอาไปอมนะคะ เดี๋ยวจะติดคอ
ใช่ แล้วก็จะเอาไปลงจมูกได้
ไม่ค่ะ ลงจมูกไม่ได้ค่ะ จมูกเล็กๆ แต่ว่าห้ามหยิบกินนะคะ
แล้วก็จะลงอันนี้ไม่ได้
ค่ะ
โอเค
ต่อแล้วนะ
โตมันยากมาก
ต่อเลย
ต่อได้ไหม
พี่ลิงก็แบบวางไว้ตรงนี้สิ ก็ดู ได้ไหม
ตัวอย่างตัวต่อนี่มันง่ายมากแต่เห็นของจริงแล้วมันยากที่สุดเลย ยากคือมันยาก
ปืน
เนอะอย่ามายิงแม่นะ แม่กลัว ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว อย่ายิง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
พี่จะต่อปืนเหมือนน้อง น้องอิงเวลาต่อปืนสอนพี่หน่อยอ๋อ
โอเคแต่หนูทำสอนต่อไป เดี๋ยวหนูสอนนะ หยิบอันนี้แล้วก็มาต่อตรงนี้
เชฟ เชฟ
แล้วก็ ปึ๊บ
แล้วก็ เชฟ
แล้วก็ ปึ๊บ
ก็
นี่ไงนี่ไง
ปึ๊บ
แล้วก็ ปึ๊บ
ก็ ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง
ทำไมของพี่ลินมันเหมือนไม่อยู่เลยอะ
ไม่อยู่มันไม่มี
พี่ลินเราใส่ให้แน่นๆสิคะ
นี่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน
พี่ก็ไม่อยู่
ได้แล้ว
ปืนกระบอก
นะยิงสิ
ลงต่อ ตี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 อยู่ใส่ลูกศูนย์ ดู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  เดี๋ยวพี่ใส่ลูกศูนย์จิ๋วก่อน
มันไม่ติด
เออ
น้องอิงฟ้าอยากประกอบเป็นรูปอะไรคะ
ชื่อไม่คืออยาก
ประกอบเป็นรูปอะไรต่างๆก็ได้ตาม
แม่คะเดี๋ยว
เหรอ
ใจเลย
หนูใส่กระสุนปืนก่อนนะคะ
คะ ได้เลยค่ะ
กระสุนปืนแนะนำให้เป็นสีฟ้า
ปังปัง ไงปืน
กระสุนปืนกระสุนปืนพี่แนะนำเป็นกระสุนปืนแบบ
นี่
นะชื่อไม่ถึงไหม
เหมือนรูปภาพจะได้เลยว่า เหมือนจะได้แล้ว
ขี้โมมา
เหมือนไม่ได้อยู่ว่าจะได้แล้ว
พี่ว่าพี่ไม่น่าไม่ได้
ไม่ได้
พี่ก็ว่าเหมือนกันว่าไม่ได้เหมือนกัน เงินในบัญชีไม่พอใช้
ถอดหัว
น่าพี่มาให้เธอ
เพื่อนๆหาซื้อมาต่อเหมือนน้องเอลินอิงฟ้าได้นะคะ เสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆค่ะ
โอ้
ไม่ต้องดูโทรศัพท์อะไรได้
ตาย
ค่ะ ออกจากหน้าจอแล้วมา ต่อตัวต่อกันนะ
ปังปัง แม่นี่แหละถ่ายคลิปดูลูก
ค่ะ
ดูการ์ตูนนี่
ดูลูกสาวคนสวยค่ะ
ถ่ายคลิปดูลูกดูลูกสาว เป็นดูการ์ตูน มันเป็นดูการ์ตูน
เดี๋ยวพี่ใส่กระสุนให้ครบหมดนี่ก่อนนะ ว่ากระสุนมันจะมี
ปังปัง
โอ้โห
อีก
คือรูปอะไรคะน้องอิงฟ้า
เดี๋ยวหนูต่อให้เป็นร่างแต่หนูมาเป่ากล้อง
เหรอคะต้องขอตอบแบบเงียบๆใช่ไหม
ใช่
โอ้โห จะเป็นรูปอะไรเนี่ย ตื่นเต้นกันเลยค่ะ
กระสุนหนู
โอเค นี่คืออะไรคะ
บึ้ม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 
ปืนเหรอ โอ้โห แน่นหนาถาวรมาก ส่วนของน้องอิงฟ้าจะเป็นอะไรนั้น เขายังไม่บอกนะ
โอ้ my god Sorry ทำไมถึงไม่ก็อยากให้เธอมาด้วยกัน
เสริมสร้างพัฒนาการให้เด็กๆค่ะ เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ตรงนี้ก่อน ทำเสียงได้
ถ่ายยังไงนี่มันยากจริง
โอ้ โอเค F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  ไม่เอาดีกว่าไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้
ไม่เอาตัวนี้
ไม่ดีกว่า
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัว เอาตัวนี้ดีกว่า
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
เดี๋ยวให้น้องเล่นอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปของพี่ต่อเลยนะคะ
ได้ค่ะ มีความตั้งใจมาก
เดี๋ยวพี่จะทำบัว
วัวเป็นแบบคุย
ไม่วัวพี่กำลังทับกับวัวพี่กำลังนอนบนกระสุนอยู่ นอนพี่เดี๋ยวนอนพี่ <coughs> ถ้าหยิบกระสุนกับ ให้หยิบกระสุนจากวัวพี่วัวพี่มันจะไปชนเลย
เดี๋ยวหนูต้องทำแบบคลิป เลย เดี๋ยวหนูจะทำแบบ เป็นแถวเป็นแถวก่อนลูกต่อเนี่ย
โอเค
แต่หนูก็จะมาต่อใหม่
ตัวยากตัวริม
ต่อยิงต่ออ่ะ
แบบ
อุ้ยหล่นเลย
พี่ทำตึกดีกว่า
ทำตึกโรงเรียนพี่ลินใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำตึก
ทำ
โอ้โห พี่ลีนเป็นตึกแล้ว พี่ลินต่อเป็นอะไรคะ
เป็นตึกใหญ่เป็นตึกสูง
ตึกสูงเหมือนที่โรงเรียนหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกี่ชั้นคะ
10 ชั้น
โอ้โห
เดี๋ยวมานับกันว่าหนูต่อกี่ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
โอ้โห ตึกสูง24ชั้น เราจะไปยังไงเนี่ยขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดินคงไม่ไหวหรอกค่ะ
แล้วก็ ขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นบันไดค่ะ
หรอคะ ไม่ไหวมั้งคะขึ้นบันไดเนี่ย 24ชั้นเลย ส่วนของน้องอิงฟ้าเป็นรูปอะไรคะ
เป็นลูกจุมบุรีค่ะ ไปหนูว่าหนูตอบเป็นลูกกลมไปเที่ยวจุมบุรีค่ะ
จุนบุรีคืออะไรคะ
จุมบุรีไปเที่ยว
คืออะไรคะจุนบุรี
จุมบุรีแบบเป็นตึกใหญ่ค่ะ
เหรอคะโอ้
ใช่ค่ะ
โอเค ได้ของเล่นอ่ะ ต่อกันไป แล้วต่อไปเราจะมารีวิวอะไรคะ กล่องไดโนเสาร์พี่เอลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ลงก่อน
ไดโนเสาร์ของน้องเอลินนะคะ
แกะกล่องเลย
เดี๋ยวพี่แกะเอง
อยากอยู่หนูอยากวางต้นไม้ไว้เอง
ค่ะ ดูก่อนว่าจะมีอะไรข้างในบ้าง เดี๋ยวพี่เอลินแกะออกมาให้ดูค่ะ
แกะตรงไหน
นอนหลับแล้วนะ
นอนหลับรอแล้ว โอ้ย
นอนหลับรอแกะแล้ว
อ้าวไม่ได้
นอนหลับรอแกะของเล่นเหรอคะ
ให้พี่ลิงแกะขอเล่นแต่หนูก็นอนหลับรอ
ล้อเล่นใช่ไหม หนูก็ล้อเล่นกับพี่ใช่ไหมคะ อือหือ น้องใครเนี่ย
เอาดีไว้อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ได้นอนหลับไป
ภาวนา
ไม่ได้นอนเหรอคะ
อย่าเล่นไม่ได้นอนหลับ อย่าเล่นไม่ได้อย่าหลับนะไป
<laughs>
ไป
นั่งลงดีๆค่ะ
ไปไป
นั่งลงดีๆค่ะ น้องอิงฟ้า
ตอน แต่ว่า ตอนนะตอนจบต้องทำแบบจุ๊บแบบโอเคไหม
โอเคค่ะ ส่วนพี่ลิงนะเขากำลังตั้งอกตั้งใจในการแกะของเล่นของเขา <laughs> โอ้โห ร่วมแรงแข่งขันค่ะ อยากเล่นนะคะ อยากเล่น
ช่วยกินเก็บก่อน
เป็นไปเรนไปเรน อย่ากรีดถ้ากรีดพี่ไม่ให้เล่นด้วย
อ่า
อ้าว
ห้ามส่งเสียงพี่รินบอก
พี่ลิน พี่ลิน พี่ลินยังกรีด
พี่รินขึ้นมาข้างบนค่ะลูก
พอขอเล่นหนูพี่ลินยังกรีดเลย
เล
พี่ยังไม่ได้กรีดเลย
อ นี่จะมีไดโนเสาร์กี่ตัวคะน้องเอลิน
มันให้ประกอบ
มีไดโนเสาร์4ตัวมีต้นมะพ้ร้าว2ต้นแล้วก็มีไถลานมาให้นะ
โอ
เราต้องประกอบไถลานใช่ไหมคะลูก ส่วนน้องเอลินจะทำได้ไหม
ว่าเขาติดเทป
ไหนคะคุณแม่ช่วยค่ะ
เขาติดเพลงค่ะ ไม่ค่ะแม่ดูแกะได้
อ๋อแม่ เขามีให้ต่อ
เอาไดโนเสาร์มาเรียงดูซิน้องอิงมีไดโนเสาร์กี่ตัว
มันต้องต่อบันไดก่อน
ใช่ต่อบันไดให้ไดโนเสาร์วิ่งไง
มันต้องต่อบันไดของมัน
นี่ค่ะแม่
ไดโนเสาร์จะวิ่งได้ไงอ่ะลูก
แม่คะมันต้องอันนี้ก่อนค่ะมันต้องต่อ
มาเดี๋ยวเรามาประกอบไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโน้ใจกันต่อเลย
โอ ใส่ไดโนเสาร์ให้เป็นขบวนต่อเหมือนรถไฟเลยอ่ะ
มันต้องใส่ มันไม่คือ
น้องอิงเอาไดโนเสาร์มา
เอาไดโนเสาร์มาต่อให้เป็นรถไฟแล้ว
แต่อ่ะไดโนเสาร์มีคนหนึ่ง
ๆไดโนเสาร์ไหมพี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาต่อ
อิงน้องล่ะ แม่แต่เดี๋ยวพี่ดูก่อนเขาต่อตรงไหน
ถูกแล้วค่ะต่อ
ตัวที่หนึ่งตัวสีส้มตัวที่สองตัวสีฟ้า
อ๋อจะต่อสีเหมือนเขา
เก็บ
บันไดนี่มันต่อยากจริง
ดูมันนะ
ราง
ฉันไป
โอเค
มันต่อยาก
ยาย
เราต่อบันไดใช่ไหมคะ
แม่ค่ะเดี๋ยวน้องเอรินจะเอาไดโนเสาร์ลงไปข้างล่างก่อนนะคะเพื่อความไม่ให้มัน ยุ่งยากกับ
โอ๊ยบันไดมันต่อยากมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเอาลงไปก่อนกับไดโนเสาร์ไดโนใจไดโนเสาร์
แม่ค่ะ
ต่อไม่ยากค่ะน้องอิงฟ้ามานี่ค่ะคุณแม่จะพาทำ
มันต่อยากจริงค่ะ
พี่เรียนเนี่ยต่อลงไปอย่างนี้เลยค่ะตามล็อกเนี่ย
มีทันไทยมีแต่
ก็กดลงค่ะ
แต่หนูเป็นคนส่งให้นะ
พี่เรียนไม่ถูกข้างค่ะดูก่อนลูก
แต่หนูเป็นคนส่ง
ต้องทำให้เป็นวงกลม เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยต่อ
มีแต่ความจริงใจ
ไม่ใช่ค่ะต้องเอาลงอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่
นี่ไงคะได้แล้วเห็นไหม
แม่จริงๆอ่ะมันถูกด้านแล้วมันต้องประกบฝั่งนี้มันต้องทำแบบนี้
นี่ไงก็ทำอย่างนี้ไง
ใช่วงกลมวงเกมวงใจ
แต่หนูเป็นคนส่งให้
วงชีวิตโต ชีวิตแต่ เสียงมาแล้วแกเสียงมาแล้ว
น้องอิงฟ้าวางลงค่ะ
ทับ นี่แต่
แต่หนูเป็นคนส่ง
ใจ เรา
แม่แต่หนูเป็นคนส่ง
อ้าวพี่ลินทำไมไม่ประกอบให้เป็นวงกลมอ่ะลูก
วัด เด
อย่างนี้ค่ะ
ปานีสองใจ
เอาตัวนี้ขึ้นไว้ข้างบนค่ะ
สองคอพี่ค่ะแม่ ชา มีแต่ความจริง
มัน ไดโนเสาร์มันน่าจะตกลงแน่
อะไร
อุ๊ยเอาไดโนเสาร์วางลง
อย่าพึ่งค่ะประกอบวงกลมก่อน
ปลาคาหนูตรง
เดี๋ยวเห็นไหม
สองขาพี่สิ เล่นไดโนเสาร์รอนะ มันต้องใส่ฐานปะ
ใส่สิ
อ๋อ มันมีเครื่องปออันนี้ได้
ทำไมดีไดโนเสาร์เรา
อุ้ยแล้วหนูจะนั่งตรงไหน
โอ้วงใหญ่มาก วงใหญ่จริง วงใหญ่ที่สุดใจ เฮ้ยน้องอิงเราสลับทางกัน
เริ่ม เสร็จแล้วค่ะ
ได้นะคะเดี๋ยวน้องเอลินจะเปิดเครื่องเลยนะคะ1 2 3
<laughs> ทำไมไม่ได้ไปอะลูก
ไป
เรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวน้องอิง
เดี๋ยวพี่พินจะเปิดสวิตช์ให้น้องเดินแล้วนะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วย
ให้น้องเดิน
เดี๋ยวจะเพื่อนนะคะตก
น้องอิงไม่ต้องทำ
โอ้ย
ที่ไป
อย่าไปจับลูก
ได้แล้วค่ะทุกคน
โอ้โหไดโนเสาร์วิ่งน้องอิงอย่าไปจับเขาค่ะเดี๋ยวเขาจะหยุดวิ่งนะคะอ้าวตก
กระเทียม จากนี้
โอ้โห
เราเรียนแม่
โอ้โห วิ่งเร็วมาก โอ้ ปล่อยน้องไปเลย
น้องน่ารักมาก
โอเค ดูดีดูดี
สัตว์เลี้ยงค่ะ
โอ้โห พี่ใหญ่ตรงนี้ติดอะไรเนี่ยไปไป
แม่พี่ใหญ่ตัวนี้มาติดทางนี้
หรอ
ไปค่ะไป ไอคนเก่งไอหมูมิ่ง
อันนี้คือพี่อันนี้คือน้องอันนี้คือน้องอันนี้คือน้อง
ก็มีแม่กับลูกไงลูก มีแม่กับลูก น้องอิงฟ้าอย่าไปทำเขา
ไว้น้องอิงอย่าไปจับ
น้องอิงน้องอิงพี่อยากอยู่ฝั่งนี้อ่ะโอ้ยหนูอยากอยู่ฝั่งนี้ก่อน
เอ้าขบวนตกแล้วโอ้โหดูดิแม่เขาไปคนเดียวรวดเร็วทันใจมากโอ้โห
แม่เขาจะไปหาลูก
โอ้โหไม่มีลูกไม่มีลูกทัวร์นี่วิ่งปิ๋วเลย ดูดิ
แอบจับได้ด้วยนะ
ใช่
แม่เขาอยากไปหาลูก
เหรอ
ใช่แม่เขาตามหาลูก
ลูกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยลูกตกขบวนไปก่อนเลย มีลูกเขาจะไปค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ น้องอิงเอาหลบค่ะหลบมาแล้ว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 เอ้า เพื่อนๆอยากเล่นแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อมาได้นะ
อยู่ในอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ